ผมสวัสดีพ่อดาบเซียนระยองครับ
ครับสวัสดีครับช่องหมหาเฮง
อ่า ครับผม
สวัสดีช่องเจ็ดหนึ่งหกห้า
<laughs> อยู่นับกันนี่แหละครับผมอ้อยต้อย
ครับ
<laughs> อ่า โอ้
คุณบ่ไหวอายุอยู่อ่ะ
มาอยู่ครับไปคนละสายมือนี่พ่อ
เอาเอาเอา
อ่า
แต่คนติดต่อเอง
อ่า ว่า ผมบอกมาทงหน้ามา ไถหน้า อ่า อยู่ตรงหน้าครับมือนี้ก็ได้มา ก็เลยว่าจะโทรหาอยู่พ่อว่าโทรหาอยู่พอดีละมื้อนี้ละสะดอก อ่า เอาวันนี้มาติดตามพ่อดาบเซียนระยอง ซ่องละแสนมันบ่พอบาทนี่
ครับต้องละแสน
อ่ะ
สมัยออก อา ศูนย์สามละ
ห้าศูนย์สาม อ่ากลับขึ้นมาแล้วพ่อดาบซองละแสนพี่น้องซองเก่าซองเดิมซองเคย เงินล้านแตกว่าสัตว์ อ่า ไปติดต่อก็ได้แล้วบ่พ่อ
ไอ้เพิ่นเพิ่นมาเที่ยวสวนทุเรียนบอกว่ากัน
โอ้ ซองห้าศูนย์สามมันบ่ซอง
ครับกับเนี่ย ซ่อง
อืม
มันมันเป็นเลขอ่า เลขอ่า หางหนึ่งกันหางหนึ่ง
อ่าบ่หลายดอกของพ่อบ่หลายดอกครับ อ่า เอฟ ซี ก็รออยู่มันมีเขามีหลุดงวดว่าขันเป็นไงพ่อ
ได้แต่เลขวิ่งละ
โอ้เขาแต่เลขวิ่ง
นั่น
อ่าท่านละพี่น้องเนาะ เข้าเลขวิ่งงวดที่ผ่านมา คือเขาเด้อพี่น้องเด้อเนาะแต่จับคู่เอาซ่องสามแสนไปได้พองวดนี้ซ่องสามแสนเท่า
ยกเลิกยกเลิก
อ่าซ่องสามแสนล่างอย่างเดียวยกเลิก
ยกเลิกก่อน
ครับ
เพราะ มันหนักมันหนัก
อ่า อ่ามันหนักเด้
แต่มันหนักเพราะเขาเขามาเขาสื่อหลายเนี่ย
อ่าแม่นครับ แทนที่จะ เขาเป่าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เสียดายเสียดายอยู่เสียดายเอฟซีอยู่พี่น้องเรียกหน่อยๆล่างอย่างเดียว เขาเต็มเต็มนี่งวดก้อนผล แล้วงวดนี้เอาซ่องละแสนซ่องละแสนนี่สามตัวแตกนี่เอามาแก้มือมันบ่พอ
อันนี้บ่มันแก้มือแล้วเจอคุณนายเขา
นะ
จังหวะเขามาเที่ยว สวนทุเรียนสวนทุเรียนกำลังสุกอยู่นะ
โอ้กำลังได้ที่
อืม กำลังเงินในท้องเราบอกง่ายๆเราไป
<laughs> เอาหลายทางเต้
เออ
อ่าโอ้ย บ่ได้อันหนึงก็ได้หนึ่งเว้ย
ออกไปแล้ว ยี่สิบห้ารถแล้ว
โอ้
ยี่สิบห้ารถสิบล้อได้ว่าเป็นรถ
อ่า แล้วรถสุกดีเตี้ย อ่า อาพี่
บริกินเราอยู่ในเมืองไทยมันก็ออกนอกเวิร์ดนะ
โอ้ส่งต่างประเทศ อ่าโทษ โอ้พี่น้องเอ้ยลูก แม่พอเอ้ยเห็นบ่เนาะ
กิโลสองพันสี่คนว่าถึงแล้ว
เออ เอามีตัวใดเด้อพ่อฝาก เอฟ ซี เพิ่นครับสามตัวบ่ซองละแสน
สองแสน เขาให้จุดเด่นคือเจ็ดแปดสามเลย
ฮะ
เด่นแปด เจ็ดแปดสามจุดเด่นเด้อ
เจ็ด
เอาไงเล็กวิ่งเขาแล้วนะ
อ่าโอ้วิ่งเนาะเลขวิ่งมีเจ็ดมีแปดมีสาม
แม่น
อ่า มีเจ็ดมีแปดมีสาม
จับคู่ให้ก็ เจ็ดแปดสาม
โอ้จับใส่เลยมันบ่
แม่น เจ็ดแปดสามกับ สามแปดสาม
เจ็ดแปดสาม แล้วก็
สาม แปดสาม
สาม แปดสาม
นี่คือหวยซองละแสนเนี่ยพี่น้องมาจากคุณเนื้อทั้งปักปักใต้กัน
โอ้
สุราษฎร์สุราษฎร์
โอ้ของแท้ของแท้
พี่น้องกันขึ้นคันมาจาก สุราษฎร์แน่นอนพี่น้อง
เออ ต้นฉบับมันบ่พอ
ต้นฉบับพระเจ้า
อืม อืม
ไปถึงหัวถึง ถึงหัวถึงยิ้มโอ้ยหมูบริมาหาคุณพ่อยังแก แต่ข้างบนทั้งล่างพี่น้องเอ้ยไม่
โอ้
อยู่ใต้โทรศัพท์เบอร์มีโทรหาคุณพ่อคุณพ่อบ่รับจักเที่ยเนาะมา
เออ
ธรรมดามัน ตั้ง สี่แสนหกหมื่นสิบเก้าเบอร์บ่ได้รับเบอร์ไหนเนาะ
โอ้ เอฟ ซี หลายก็ทั้งช่องหุ่นตัวนี้พอ
มีแต่อันเบอร์แปลกๆนี่คุณพ่อรับซิได้นี่
อ่า
อันเมื่อวานแต่นัดกันมาให้นี่ สิสิบ่รับเลยเบอร์นี่บอกตรงๆเลย
โอ้ โอ้มันเอะใจอยู่เตี้ย
เออ
น่ะก็คิดว่าอยู่พ่อจะรับบ่เนาะบาทนี่ว่าเพราะว่าอืม
รถไว้แล้วเนาะลงท้ายเลย อ่า อ่าห้าแปดสองป่ะ
ครับผมเบอร์นี้แหละครับผมใส่
เออ สิได้จดไว้นะ
อ่าส่วนมากก็ถ้าทายทำก็อยากโทรเบอร์นี้แหละ
ครับสิได้จับสิได้จับไว้
อ่า เราใส่เวลาโดนจักหน่อย แต่ว่าเจ็ดแปดสามแล้วก็ สามแปดสาม เป็นฟาดมามันบ่พอ
แม่นแม่นมันฟันมาสองหางนี่แหละ ไอ้สองตัวก็ ไอ้สองตัวก็อาจ แปดสาม
อ่ะ
กัน กันเจ็ดสามแค่นั้นน่ะ
อ้าวแปด สาม
กันเจ็ดสาม
เจ็ดสาม โอ้แสดงว่า เจ็ดแปดสามนี่คือ ตัวเต็งเลยตัวนี้
แม่น
อืม เจ็ดแปดสามนี่ตัวเต็งนะพี่น้องเด้อ อืม
แต่เขาเจ้าให้มาสองหางเด้
ฮะ
เขาเจ้าให้มาสองหางเขาเจ้าให้เจ็ดแปดสามกับสามแปดสาม
ครับผม อ่าลงท้ายด้วยแปดสามเหมือนกัน
ครับแต่ว่ามันก็เข้าเขาตำราอยู่เด้เลขประจำวันเลขประจำวันเขาตำราอยู่
แต่ ว่าหลัก ฮะ เขาตำราอยู่สิพอ
แม่น นั่งก็ได้นอนก็ได้เด้อพี่น้องให้วิ่งแปดเด้อ
อ่า
หนักที่สุดเลยก็วิ่งแปด
อ่าใครสายวิ่ง
ไปวิ่ง ผมประกันในเลขเลขแปด
อืม
ชั่ว
อืม เอาเด่นไปที่แปดได้พี่น้องเด้อใครสายลูดสายวิ่งวิ่งไปที่แปดครับสำหรับ ทางพ่อดาบเพิ่น อ่า
แนวทางมันก็มีเขามีรุดเด้อพี่น้อง
อ่าอ่าธรรมดาครับผม
ก็ พวกจ้อยก็เวลาได้ก็ได้หลายเวลาเสียเสียหลายนะพี่น้อง
อ่า
บ่ได้เว้า โกหกกัน
อ่าเขาคือเขาเนาะพอเนาะ
เขา
อ่า
ผิดพี่น้องแต่ว่า ไอ้ ออกจากพี่น้องคงสิบ่ออกหรอกพี่น้องเพราะว่าต้องการให้ พี่น้องพ้นหนี้พ้นสินเนี่ยพี่น้อง
อืมก็หมายคืออยากให้บทดีคือเขา
ครับ นี่คือเขา
อ่า
น้ำสั่ง สั่งบ่นี่มันน้ำสั่ง น้ำใสพี่น้อง
เออ
ไผตักก่อนได้ก่อนไผตักซ่าได้น้ำคุณเด้อพี่น้อง
โอ้ น้ำไม่ขี้ตมเตี้ย
เอ่อทำไม่ขี้ตมเด้อพี่น้องมันเดี๋ยวมันสิมันสิมันสิอั้นมันสิตันก่อนมันสิซื้อบ่ได้พี่น้อง
โอ้
อย่างน้อยๆก็ลอตเตอรี่สักใบสองใบก็ได้เพียถึงรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้อง
อ่าเนาะ
คือบ่เขาไผไผได้พี่น้อง
โอ้
แนวทางแบบนี้
ครับผม
ครับ โหหลายครั้งเลยพี่น้อง
แม่น พ่อดิ หนึ่งห้าป้าปิดมาแล้วพี่น้องเนาะสำหรับสามตัวแตก อ่า นี่ละคนลืมๆนี่ละคนลืมๆนี่ละ อืม คนเร่งๆไปนี่ละพี่น้อง อ่าเพราะว่าเรียกคุณพ่อหน่อยหน่อยหน่อยหางพ่อพ่อหาไว้อยู่
ครับ ความดังดังทั่วประเทศพู้นล่ะพี่น้องก็มันก็มันแตกสามตัว เพิ่นรับเพิ่นสับผู้บาดผู้ไป
เออฟังแต่ว่า เอฟ ซี เป็นสามแสนสี่แสนเบอร์เตี้ย
บ่ได้เว้าเล่นพี่น้อง
เออแล้วทางซ่องกับว่าหลายๆปันนั่นดิเลยพอเอ้ย
จะหมายเลขโทรมาจนแดงจึงคืนไม่รับเพิ่นจักเรียน
<laughs>
รับรับรับสายหนูแน่เพิ่นว่า
อ่า โอ้ สองตัวมีไหมพ่อ
ทำนี่แหละมีทำนี่แหละ
ว่าย เห็ดแขนนี่ดีตัวนี่
หวยซองละแสนเนาะ
โอ้
บ่มีหลายตัวเลยหวยซองละแสนนี่
อืม
ออกออกพี่น้อง
ออกคือออกเนาะ
นั่น
โอ้เอาพี่น้องกลับมาแล้วซองละแสนครับ เลขซ้ำนี่แหละพี่น้องคือยังงวดนั้นกันเม็ดเดียว ว่าวแล้วว่าวอีก อ่าออกมาสามตัวแตกพั่ม อ่า คนถามหมดประเทศเลยดังสนั่นเลยปีนั้น เนาะ
บ่บ่บ่ทันอัดคลิปบ่ทันได้คลิปขนาดเว้าซื่อๆแต่เขาเจ้ายังอัดคลิปอยู่แล้วเนาะ
อ่า
จำนั้น
อ่าก็คือห้ามาแล้วเฮ็ด เฮ็ดให้กระแสมาแล้วพี่น้องกระแสมาแห้งปีนั้นโอ้ถือว่าพอดาบนี่ สุดยอด
ย้ำย้ำเด้อพี่น้องย้ำหวยจากสุดเก่าแล้วสุดของของไอ้คุณนายเพิ่นน่ะของเมียตำรวจล่ะพี่น้อง
ครับผม
เพิ่น
มา
ไป เยี่ยมไปส้มไปเที่ยวไปกินหมากทุเรียนฟรีอยู่ สวนในลูกของคุณพ่อ
อ่า
เพื่อนย่องพี่น้องเลยไปพ้อพระเจ้า
อืม อืม
พระเจ้ามา กอดข้างกอดเดียวพี่น้องก็เป็นหยังล่ะล่ะไปไปใส่มาใส่คือบ่ปล่อยเดียวโทรหาพ่อเพิ่นพ่อบ่รับสายเดียวนะ
โอ้
ได้บ่น้อยล้านพี่น้องเอ้ยถือทั้งทั้งล่างทั้งบน
อืมย่ำก็จะได้ติ
ไอ้นั่นแล้วก็เจ้าได้
อืมครับผม
มีแต่คนบ่มา ไอ้หกเจ็ดมาหกเจ็ดเขาเจ้าถึงถือคักหลาย
อืม
เลขพศเนาะ
ครับผม อ่ะตอนนั้น
แต่ถือว่าดีอยู่ละเขาเขาเจ้าได้เลขซองมา
อ่า
พึ่งเขาเจ้าได้มาเลยพี่น้อง
อ่ะ
พึ่งนี่แหละชุดสองเลยพี่น้อง
สุดสอง
ครับ
โอ้
นี่คือชุดสองเลยพี่น้อง
ครับผม
ย้ำบอกว่า หนทาง ก็ยังสิได้บทนี้ก็ได้พี่น้อง
ครับ
สมัยนั้นเพิ่นให้เก้างวดพี่น้อง
โอ้
อันนี้ บ่ได้ถามกันถามแต่ว่า สุดที่สอง
ครับ
เขาจะออกมาพี่น้อง
อืมอ่ะครับผม
ออกมารถแรกเขาเจ้าก็แตกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
เดี๋ยวไปพูดละใกล้ๆที่ไปโทรถามเพิ่นเขาเจ้าว่าเลขล่างเขาเจ้ามันมาตัวไหนเขาเจ้าหากันพี่น้อง
ครับผม อ่า อันนี้เน้นบนมันบอกว่าแสดงว่าเน้นบนเนาะ
เน้นบนพี่น้องเน้นบน
อืม
ถ้าอยากไปล่างก็ได้แล้วพี่น้องมันก็งามอยู่เลขสามแปดแปดสาม
อ่า
ไปได้เลยพี่น้อง
เอาทั้งบนควบล่างเลยเนาะ
ครับเอาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเลข
ครับผมครับผม